สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการมาแร๊งง...กับ BANGKOKLAW นะครับสำหรับสัปดาห์นี้จะมาอยู่กับผมติวเตอร์ซิวิกนะฮะและบทบรรณาธิการที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นเล่มที่สิบนะฮะแล้วสำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี สิบเก้า มันจะอยู่ในขาอาญาฮะซึ่งสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิต มันจะอยู่ในเนเนี่ยขาอาญาในข้อที่หนึ่งด้วยกัน ในส่วนของภาคความผิดฮะก็คือจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงาน ซึ่งเวลาแบ่งแบ่งเนี่ยติวเตอร์จะแบ่งออกเป็นเจ็ดกลุ่มง่ายๆด้วยกัน แล้วประเด็นของเราในวันนี้มันจะอยู่ที่กลุ่มสินบน นะซึ่งเวลาเราพูดถึงกลุ่มสินบนเนี่ยจะมีสามตัวละครหลักๆที่อยากแนะนำให้รู้จัก มันก็จะมีคนให้คนกลางแล้วก็คนรับใช่ไหมคนให้ก็ตรงตัวครับก็คือมันเป็นผู้ให้สินบนแก่เจ้าพนักงานนะส่วนคนรับก็คือเป็นเจ้าพนักงานแล้วก็เรียกรับสินบนมา ส่วนคนกลางเนี่ยมันคือคนที่ไปเรียกรับสินบนมาแล้วก็อ้างว่าจะเอาไปจูงใจเจ้าพนักงานให้เอาง่ายๆมันก็คือตัวพ่อสื่อนั่นแหละฮะเป็นคนกลางเห็นไหมประเด็นของเราในวันนี้ก็จะอยู่กันในกลุ่มสินบนนั่นแหละครับเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนให้คนกลางคนรับนะทีนี้เราจะมาดูไปในแต่ละกรณีกันก่อนนะฮะจะพามาเจาะในส่วนของคนกลางก่อนสำหรับความผิดฐานเป็นคนกลางเรียกรับสินบนเนี่ยมันจะอยู่ที่มาตราหนึ่งสี่สามนะลองดูตัวบทกันเล่นๆก่อนหนึ่งสี่สามบอกว่าผู้ใด เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงาน หรือสสสวสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลด้วยวิธีไหนด้วยวิธีอันทุจริตผิดกฎหมายหรือการใช้อิทธิพลของตน เพื่อให้เขาเนี่ยให้กระทำการไม่กระทำการในหน้าที่อันเป็นคุณเป็นโทษแก่บุคคลใดเห็นไหมก็จะเป็นความผิดฐานเป็นคนกลางเรียกรับสินบนตามมาตราหนึ่งสี่สาม ทีนี้เรามาเจาะในส่วนขององค์ประกอบกันนะ ผู้ใดเรียกรับหรือยอมจะรับไอ้เรียกรับหรือยอมจะรับมันคืออะไรฮะเรียกก่อนเรียกก็คือเป็นคนกลางแล้วก็ไปเรียกเงินไปเรียกสินบนมาใช่ไหมส่วนรับเนี่ยคนกลางอาจจะไม่ได้เป็นคนไปเรียกก็ได้แต่ว่ามีคนมาเสนอให้แล้วคนกลางก็รับมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจูงใจเจ้าพนักงานให้แบบนี้ส่วนยอมจะรับก็คือเป็นกรณีที่มีคนมาเสนอให้แล้วคนกลางก็รับปากว่าจะรับและเดี๋ยวไปจูงใจให้โอเคนะนี่คือเรียกรับหรือยอมจะรับ มันจะต้องเป็นการเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ซึ่งก็ตรงตัวเลยครับทรัพย์สินก็คือทรัพย์สินต่างๆเลย โดยส่วนใหญ่ที่มักจะเจอกันก็คือเงิน เห็นไหมเรียกรับหรือยอมจะรับเงิน หรือประโยชน์อื่นใดเนี่ยก็คือผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เลยฮะเช่นอาจจะเป็นให้อยู่บ้านฟรีๆโดยไม่เสียค่าเช่าเห็นไหมเป็นประโยชน์ในการอาจจะยกลูกสาวให้หรือฝากเข้าทำงานอะไรก็ได้เลยฮะผลประโยชน์อะไรก็ได้เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเนี่ยสำหรับตัวเองก็ดีหรือสำหรับคนอื่นก็ได้ นะแล้วทีนี้มันจะต้องเป็นการเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่ออะไรอ่ะเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจหรือได้จูงใจ จะจูงใจก็คืออะไรก็คือยังไม่ได้ไปจูงใจนะ แต่รับมาแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะไปจูงใจให้เห็นไหมยังไม่ได้จูงใจก็ผิดแล้ว หรือได้จูงใจก็คือจูงใจเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะต้องเป็นการจูงใจใครครับจูงใจเจ้าพนักงานซึ่งเจ้าพนักงานนี้ก็คือเจ้าพนักงานตามความหมายของมาตราหนึ่งอนุสิบหกเลย เห็นไหมแล้วนอกจากเจ้าพนักงานแล้วมันก็รวมถึงใครด้วยครับสสสวเห็นไหม สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งรัฐเนี่ยก็คือสสสวรวมไปถึงสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลด้วยผมจะจำง่ายๆว่าเป็นเจ้าพนักงาน กับสี่ส เห็นไหม จะจูงใจหรือได้จูงใจเจ้าพนักงานหรือสี่ส ซึ่งไอ้สี่สเนี่ยฮะโดยความหมายของมันแล้วอ่ะมันไม่ใช่เจ้าพนักงานตามหนึ่งอนุสิบหกนะแต่กฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะว่าถ้าจะไปจูงใจหรือได้จูงใจไอ้บุคคลสี่สเนี่ยก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามได้เหมือนกันเห็นไหมฮะซึ่งวิธีในการที่จะไปจูงใจหรือจูงใจก็คือวิธีที่มันไม่ถูกต้องนั่นแหละไม่ว่าจะโดยทุจริตผิดกฎหมายหรือโดยอิทธิพลของตนโดยอิทธิพลของตนก็เช่นรู้จักกันเป็นการส่วนตัวสนิทกันเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นอะไรก็แล้วแต่เห็นไหมเป็นวิธีที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการไปจูงใจเพื่อให้เจ้าพนักงานหรือสี่สอเนี่ยมันกระทำการหรือไม่กระทำการอะไรในหน้าที่ให้มันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษกับบุคคลใดอ่ะก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามแล้วนะเป็นคนกลางเรียกรับสินบน ทีนี้ประเด็นที่มันน่าสนใจที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ฮะ มีแค่ประเด็นเดียวเท่านั้น ให้ท่านโฟกัสคำว่าเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจ หรือได้จูงใจ ให้ท่านโฟกัสคำว่าจะจูงใจครับ คือถ้ามันเป็นการเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจแค่จะนะจะจูงใจ ก็คือไปสมมุติไปรับเงินมาแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะไปจูงใจเจ้าพนักงานให้แบบนี้มันก็ผิดแล้วต่อให้สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ตั้งใจจะไปจูงใจเจ้าพนักงานจริงๆก็ผิดแล้วหรือสุดท้ายแล้วต่อให้มันจะไม่ได้เอาเงินไปมอบให้เจ้าพนักงานจริงๆมันก็ผิดแล้วเห็นไหมขอแค่จะจูงใจ เห็นไหมฮะเรียกรับยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเป็นการตอบแทนที่จะจูงใจแม้สุดท้ายจะไม่ได้ไปจูงใจจริงๆหรือที่มันเรียกรับไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปจูงใจตั้งแต่แรกเลยมันก็ผิดแล้วครับลองดูตัวอย่างฎีกาครับเอามาประกอบความเข้าใจ ลองดูนะ เรื่องนี้ไอ้ตัวคนกลางเนี่ยฮะมันเรียกทรัพย์ บอกว่าจะนำไปให้ผู้พิพากษาเพื่อให้ตัดสินยกฟ้องให้ เห็นไหมดังนั้นแม้ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวผู้เรียกเนี่ยไอ้ตัวคนกลางเนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจเอาทรัพย์ที่เรียกเนี่ยไปให้ผู้พิพากษาจริงๆก็ตามมันก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามแล้ว เห็นไหมแม้ผู้เรียกจะไม่ได้ตั้งใจจะไปจูงใจจริงๆนะหรือไม่ได้เอาเงินไปมอบให้จริงๆแค่เรียกเนี่ยก็ผิดแล้วหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ เรื่องนี้จำเลยเรียกแล้วก็รับเงินจากผู้เสียหายมา เป็นการตอบแทนในการที่จะอะไรจูงใจผู้พิพากษา ให้พิพากษาให้ตัวผู้เสียหายเนี่ยชนะคดีก็คือเรียกแล้วก็รับเงินมาแล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะเอาไปวิ่งเต้นน่ะเอาไปจูงใจผู้พิพากษาให้พิพากษาให้ชนะคดีเอาไหมเนี่ยต่อให้สุดท้ายมันจะไม่ได้เอาเงินไปให้ผู้พิพากษาไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปจูงใจจริงๆเลยก็ตามแต่มันก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามแล้วเห็นไหมถ้าลองดูตัวไฮไลท์สีเหลืองครับ แม้ว่าสุดท้ายคดีนี้มันจะมีการอ่านคำพิพากษาไปก่อนที่จำเลยจะมาเรียกรับเงินแล้วเอาง่ายๆคือสุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่สามารถที่จะไปจูงใจได้อยู่ดีอ่ะเพราะอ่านคำพิพากษาไปแล้วเห็นไหมแต่ถามว่าผิดไหมก็ผิดแล้วครับ เห็นไหมดังนั้นนี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องจำเอาไว้เลยนะมันผิดซะตั้งแต่ตอนที่มาเรียกรับยอมจะรับแล้ว เห็นไหมแล้วก็อ้างว่าจะไปจูงใจต่อให้สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่ได้จะไปจูงใจจริงๆก็ตามก็เป็นความผิดแล้วนี่คือประเด็นแรกที่สำคัญ โอเคนะทีนี้ มีอีกประเด็นหนึ่งสำหรับคนกลางเรียกรับสินบน เรานึกภาพแบบนี้นะตัวละครเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่คนกลางเนี่ยมันรับเงินมา เป็นการตอบแทนในการที่จะไปจูงใจเจ้าพนักงานใช่ไหมในมุมของคนกลางแน่นอนเมื่อมันรับเงิน ก็คือรับทรัพย์สินเป็นการตอบแทนในการที่จะไปจูงใจเจ้าพนักงานนะมันก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามและเป็นคนกลางเรียกรับสินบนนะตามหนึ่งสี่สามเลยทีนี้คำถามก็คือแล้วบุคคลที่เป็นคนจ่ายเงินให้แก่คนกลางล่ะ มันจะสามารถเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามได้ไหม นะประเด็นนี้บอกว่าแน่นอนครับเมื่อไอ้ตัวคนกลางเนี่ยมันรับเงินมา ใช่ไหมเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามเมื่อมันรับเงินมาแสดงว่ามันก็ต้องมีคนจ่ายเงิน ซึ่งไอ้ตัวคนจ่ายเงินให้แก่คนกลางเนี่ยเราเรียกว่าเขาเป็นบุคคลที่เป็นองค์ประกอบความผิดครับ เห็นไหมเพราะองค์ประกอบความผิดคืออะไรคือการที่ไอ้คนกลางมันรับเงินใช่ไหมซึ่งพอมันรับเงินก็แสดงว่ามันก็ต้องมีคนจ่ายเงินให้มันไอ้คนจ่ายเงินเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งเป็นองค์ประกอบของความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามดังนั้นหลักเลยนะคือมันไม่อาจที่จะเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามได้ ดังนั้นท่านจำไว้เลยฮะ บุคคลที่เป็นคนจ่ายเงินให้แก่ตัวคนกลางเนี่ย ไม่เป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามฮะ โอเคไหมแต่ถามว่ามันจะไปผิดฐานไหนได้ไหมเดี๋ยวเราไปว่ากันเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะอันนี้ประเด็นสำหรับหนึ่งสี่สามคนกลางเรียกรับสินบนที่สำคัญสำคัญในวันนี้ก็มีประมาณนี้ นะทีนี้เรามาดู คนให้กับคนรับบ้างซึ่งไอ้สองคนนี้เราจะดูคู่กันเอาคนให้ก่อน แน่นอนคนให้ก็คืออะไรครับก็คือให้สินบนเจ้าพนักงานให้มันไปทำอะไรสักอย่างที่มันไม่ถูกต้องใช่ไหมองค์ประกอบก็คืออะไรครับให้ ก็คือให้เลยอ่ะ ขอให้ก็คือเสนอว่าจะให้หรือรับว่าจะให้ก็คือรับปากว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดก็ความหมายเดิมนะทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อะไรก็ได้ นะนี่คือองค์ประกอบในช็อตแรกให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ข้อสังเกตก็คือมันเป็นความผิดสำเร็จทันทีที่ มันได้ให้ขอให้หรือรับว่าจะให้นะสำเร็จทันทีนะต่อให้ตัวคนรับเนี่ยปฏิเสธไม่รับก็ตาม เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว ทีนี้ประเด็นคือมันจะต้องเป็นการให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานใช่ไหมแต่ประเด็นคือไอ้แก่เจ้าพนักงานเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองกรณีครับถ้ามันเป็นการให้ขอให้หรือรับว่าจะให้เจ้าพนักงานทั่วๆไป หรือสี่สอ นะคนเดิมเลยคือเจ้าพนักงานหรือสี่สอสี่สอก็คือสสสวสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาลแบบนี้เราจะใช้มาตราหนึ่งสี่สี่ครับ เป็นการให้สินบนแก่เจ้าพนักงานทั่วๆไปหรือสี่สอแต่ถ้าเกิดว่ามันให้ขอให้หรือรับว่าจะให้เจ้าพนักงานที่มันมีตำแหน่งในการยุติธรรมเช่นเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการ เป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งพนักงานอัยการ หรือเป็นพนักงานสอบสวน แบบนี้เราจะใช้หนึ่งหกเจ็ดซึ่งมันเป็นบทที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะเนี่ยถ้าเป็นการให้เจ้าพนักงานในตำแหน่งเหล่านี้ใช้หนึ่งหกเจ็ด โอเคไหมแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานทั่วๆไปหรือสี่สอใช้หนึ่งสี่สี่ โอเคนะนอกจากนี้ยังไม่พอครับมันยังต้องเป็นการให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานเพื่ออะไรอะครับเพื่อจูงใจให้ไอ้ตัวเจ้าพนักงานนั้นๆเนี่ยกระทำการไม่กระทำการหรือประวิงการกระทำอันไม่ชอบด้วยหน้าที่ แปลให้เข้าใจง่ายๆคือต้องเป็นการให้เพื่อจูงใจให้เจ้าพนักงานทำหน้าที่ที่มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นถ้าตีความกลับกันครับถ้าเป็นการให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่เจ้าพนักงานแต่เป็นการให้เพื่อจูงใจให้กระทำในสิ่งที่ชอบด้วยหน้าที่อยู่แล้วถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด เห็นไหมเพราะตัวบทบอกชัดเจนครับว่ามันจะต้องเป็นการให้เพื่ออะไรครับจูงใจให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยหน้าที่ โอเคนะนี่คือในมุมของคนให้ ก็จะเป็นความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานเห็นไหมจะเป็นหนึ่งสี่สี่หรือหนึ่งหกเจ็ดก็แล้วแต่กรณีดูว่ามันให้แก่เจ้าพนักงานอะไรตำแหน่งอะไรถ้าทั่วๆไปหรือสี่สอก็ใช้หนึ่งสี่สี่แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเฉพาะเลยเป็นตำแหน่งตุลาการ อัยการพนักงานสอบสวนก็ใช้หนึ่งหกเจ็ดนะนี่คือในมุมคนให้ส่วนในมุมคนรับฮะ ในมุมคนรับก็คือเขาเป็นเจ้าพนักงานใช่ไหมแล้วก็เรียกรับหรือยอมจะรับเห็นไหมความหมายเดียวกับหนึ่งสี่สามเลย เรียกก็คือเรียกเรียกเงินเรียกทรัพย์สินเรียกผลประโยชน์รับก็คือมีคนให้แล้วก็รับมาแล้วยอมจะรับก็คือรับปากว่าจะรับเห็นไหมทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ความหมายเดิมครับไม่ว่าจะสำหรับตนเองหรือสำหรับผู้อื่น เห็นไหมและประเด็นก็คล้ายๆกันเลยคือมันเป็นความผิดสำเร็จทันทีที่เรียกรับหรือยอมจะรับแม้จะไปเรียกแล้วไอ้คนให้ปฏิเสธไม่ให้ก็ตามก็เป็นความผิดสำเร็จแล้ว เห็นไหมแล้วมันจะแยกออกเป็นสองกรณีเหมือนกันเลยก็คือถ้าเป็นเจ้าพนักงานทั่วๆไป หรือสี่สอ แล้วไปเรียกรับหรือยอมจะรับไอ้สินบนเนี่ยเราใช้หนึ่งสี่เก้า แต่ถ้าเจ้าพนักงานคนนั้นมีตำแหน่งเฉพาะฮะก็คือเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนเราใช้สองศูนย์หนึ่ง โอเคนะ และประเด็นสุดท้ายก็คือมันจะต้องเป็นการเรียกรับหรือยอมจะรับไอ้ตัวสินบนเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่จะกระทำการหรือไม่กระทำการในตำแหน่งครับ และจุดที่มันแตกต่างจากคนให้คือไม่ว่าจะเรียกรับมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบมันก็เป็นความผิดอยู่ดีครับตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างจากคนให้นะ คนให้เนี่ยมันจะผิดก็ต่อเมื่อให้เพื่อจูงใจให้เจ้าพนักงานทำสิ่งที่ไม่ชอบด้วยหน้าที่เท่านั้น ถ้าจูงใจให้ทำสิ่งที่มันชอบด้วยหน้าที่อยู่แล้วก็ไม่ผิดแต่ในมุมคนรับผิดเสมอครับไม่ว่าจะเรียกรับมาเพื่อที่จะกระทำการในตำแหน่งไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ผิดเสมอฮะเพราะอะไรครับเพราะเจ้าพนักงานต่างๆเหล่านี้ เขารับเงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่แล้วต่อให้คุณรับเงินมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้วอ่ะก็ผิดอยู่ดีครับเพราะรับเงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่แล้วจะไปเรียกรับผลประโยชน์อื่นใดเพิ่มเติมได้ไหมก็ไม่ได้แล้วโอเคนะนี่คือประเด็นต่างๆสำหรับในวันนี้ก็คือคนให้คนกลางแล้วก็คนรับนะในกลุ่มสินบนทีนี้ถ้าลองมาดูตัวอย่างครับประกอบความเข้าใจ นะก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนให้คนกลางคนรับนี่แหละ ข้อที่จริงก็คือว่าในหมูฮะ ในหมูไปกระทำความผิดอะไรสักอย่างหนึ่งมาสมมุติไปฆ่าคนตายมานะทีนี้ครับพอฆ่าคนตายมันก็กลัวความผิดมันก็เลยมาว่าจ้าง ในม้าครับว่าจ้างให้ในม้าเนี่ยไปวิ่งเต้นผู้พิพากษาให้หน่อย อยากให้ผู้พิพากษาพิพากษายกฟ้องเห็นไหมก็เลยว่าจ้างในม้าครับให้ไปวิ่งเต้นให้หน่อยวิ่งเต้นคดีอ่ะ ก็เลยมอบเงินให้แก่ในม้า ในม้าก็เลยรับเงินมา เห็นไหมรับเงินมาแล้วก็บอกว่าได้ ตกลงเดี๋ยวจะไปจูงใจผู้พิพากษาให้ตัดสินยกฟ้องเลย ก็เลยเกิดเป็นประเด็นคำถามฮะ ว่าถ้าเกิดว่าไอ้นายม้าเนี่ยมันรับเงินมาใช่ไหมบอกว่าจะไปจูงใจให้แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ไปให้เลย ผมถามว่าเรื่องนี้นายม้ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ในหมูมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ เห็นไหมเราก็มาจับหลักกันเริ่มต้นที่นายม้าก่อนแน่นอนการกระทำของมันคืออะไรอะไอ้นายม้าเนี่ย มันรับอะไรมาฮะ มันรับเงินมาก็เป็นการรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด ใช่ไหมฮะเป็นการอะไรตอบแทนในการที่จะจูงใจผู้พิพากษา ให้ยกฟ้องจะจูงใจเจ้าพนักงานเห็นไหมให้กระทำการ ในตำแหน่งเนี่ยเป็นคุณแก่ตัวในหมู เห็นไหมด้วยวิธีที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ เห็นไหมจะไปวิ่งเต้นให้ก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามเนี่ยก็เป็นคนกลางเรียกรับสินบนเห็นไหมฮะเราก็ไล่เช็คตามองค์ประกอบความผิดเลยเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเป็นการตอบแทนในการที่จะไปจูงใจ ผู้พิพากษานะก็เป็นเจ้าพนักงาน เห็นไหมด้วยวิธีที่มันไม่ถูกต้องอ่ะให้กระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดๆอันเป็นประโยชน์เป็นโทษแก่ใครก็เป็นความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามแล้วแล้ว point สำคัญคืออะไรครับ ข้อเท็จจริงบอกว่าแต่ยังไม่ได้ให้เลยนะจะผิดเหรอ ท่านก็จับหลักตามที่เราคุยกันมาแม้ว่าจะยังไม่ได้มอบเงินให้เลยก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วครับ เห็นไหมผิดตั้งแต่รับเงินมาแล้วอ้างว่าจะไปจูงใจแล้วเห็นไหมแค่จะจูงใจฮะยังไม่ต้องไปจูงใจจริงๆก็ได้หรือไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งใจจะไปจูงใจจริงๆก็ได้ก็เป็นความผิดแล้วโอเคไหม ได้แล้วนะผิดหนึ่งสี่สามทีนี้ ประเด็นต่อไปแล้วถามว่ามันจะผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานไหม คำตอบก็คืออะไรไม่ผิดครับเพราะอะไรเพราะมันยังไม่ได้ให้ไง ไอ้ที่ผิดอ่ะคือผิดฐานอะไรเป็นคนกลางเรียกรับสินบนใช่ไหม แต่ถ้ามันยังไม่ได้ไปให้สินบนน่ะ มันก็ไม่ผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานเห็นไหมแล้วเจ้าพนักงานในข้อเท็จจริงนี้เป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการ เห็นไหมใช้มาตราอะไรหนึ่งหกเจ็ดเราก็ต้องบอกว่ามันไม่ผิดหนึ่งหกเจ็ด ฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้ให้นี่ไง ยังไม่ได้ลงมือกระทำความผิดเลยโอเคนะนี่คือสำหรับในม้า แล้วถามต่อ ในหมูล่ะผิดอะไร ในหมูมันเป็นคนว่าจ้างในม้าใช่ไหมให้เอาเงินไปวิ่งเต้นผู้พิพากษา มันก็เอาเงินเนี่ยมามอบให้ในม้าในม้าก็รับเงินไปเราก็คุยกันแล้วว่าในม้าผิดหนึ่งสี่สาม ท่านจำได้ไหมเรื่องนี้ในหมูเป็นใครครับเป็นบุคคลที่เป็นคนจ่ายเงินให้แก่ตัวคนกลาง ใช่ไหมซึ่งประเด็นที่เราคุยกันมาคือมันเป็นบุคคลที่เป็นองค์ประกอบความผิด ตามมาตราหนึ่งสี่สามดังนั้นมันจึงไม่สามารถเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามได้ครับ เห็นไหมดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่ตัวการไม่ใช่ผู้ใช้ไม่ใช่ผู้สนับสนุนในความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สาม แต่สิ่งที่มันทำคืออะไร คือการว่าจ้างให้ในม้าไป ให้สินบน ตัวเจ้าพนักงานก็คือตัวผู้พิพากษาเห็นไหมจ้างมาให้ไปวิ่งเต้น แล้วก็มอบเงินให้ก็เท่ากับว่าอะไรมันก่อให้ในม้าเนี่ยกระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการตามมาตราหนึ่งหกเจ็ดนั่นเอง นะเป็นการก่อให้ในม้ากระทำความผิดก็เลยเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ฐานเนี้ยก็คือให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการแต่ประเด็นคือเมื่อความผิดไม่ยังไม่ได้กระทำลงเพราะในม้ายังไม่ได้ให้ ผลคืออะไรครับก็เลยต้อง ระวางโทษเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นตามมาตราแปดสิบสี่วรรคที่สองเห็นไหมนี่คือความผิดของตัวในหมูฮะเห็นไหมเท่านี้เลย ทีนี้แต่ถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงนิดนึงฮะ ลองเปลี่ยนข้อเท็จจริงดูเล่นๆ ข้อเท็จจริงเหมือนเดิมเลยก็คือว่าไอ้หมูเนี่ยไปกระทำความผิดมา แล้วก็มาว่าจ้างม้าให้ไปวิ่งเต้นผู้พิพากษาให้หน่อยให้ตัดสินยกฟ้องให้หน่อยแล้วก็มอบเงินให้ในม้าก็รับเงินมา อ้างว่าจะไปจูงใจผู้พิพากษาให้แล้วเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็นว่า ให้จริงๆก็คือรับเงินมาแล้วก็ไปให้ผู้พิพากษาจริงๆแต่ผู้พิพากษาปฏิเสธไม่ยอมรับนะถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ผมถามว่าในม้าจะผิดอะไร แน่นอนครับมันก็ยังผิดเหมือนเดิมก็คือ เป็นคนกลางเรียกรับสินบนแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเมื่อมันไปให้ มันก็ผิดฐานแหละให้สินบน เจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการเพิ่มเข้ามาด้วยเห็นไหมฮะก็คือไปเสนอจ่ายเงินให้อ่ะต่อให้ตัวคนรับตัวเจ้าพนักงานเนี่ยจะไม่รับก็ตามก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วทันทีที่ขอให้ เห็นไหมฮะเมื่อมันเป็นการขอให้เพื่อที่จะจูงใจให้เจ้าพนักงานเนี่ยกระทำการอันไม่ชอบด้วยหน้าที่จะให้ไปตัดสินยกฟ้องอ่ะ ไม่ชอบด้วยหน้าที่ก็เลยเป็นความผิดฐานแหละให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการตามมาตราหนึ่งหกเจ็ด เห็นไหมฮะและเมื่อเจ้าพนักงานคนนี้เป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการใช้หนึ่งหกเจ็ดเห็นไหมฮะเป็นบทเฉพาะแล้วก็ไม่ต้องปรับหนึ่งสี่สี่ที่มันเป็นบททั่วๆไปอีก โอเคนะฮะแล้วประเด็นก็คืออะไรแม้ว่าตัวเจ้าพนักงานตัวผู้พิพากษาเนี่ยจะไม่ยอมรับเงินก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วสำเร็จทันทีที่ขอให้เลย โอเคนะแล้วในหมูล่ะครับ เห็นไหมถ้าเปลี่ยนข้อจริงไปว่าในม้าสุดท้ายแล้วไปขอให้เงินผู้พิพากษาจริงๆแต่ผู้พิพากษาไม่ยอมรับในหมูจะผิดอะไร ก็แน่นอนครับจากเดิมเนี่ยมันจ้าง จ้างให้ไปวิ่งเต้นเป็นการก่อให้ในม้ากระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการและถ้าเปลี่ยนข้อจริงเป็นว่าสุดท้ายแล้วในม้าได้ไปกระทำความผิดจริงๆตามที่ใช้อ่ะ ในหมูก็จะรับโทษเสมือนเป็นตัวการนั่นเองตามแปดสิบสี่วรรคที่สาม เห็นไหมถ้าลองเปลี่ยนข้อจริงเป็นว่ามันได้ไปให้จริงๆ โอเคนะ ยังไม่หมดแถมให้อีกแล้วถ้าเปลี่ยนข้อจริงใหม่ล่ะ เปลี่ยนข้อจริงใหม่อีกว่าในหมูเนี่ยไปกระทำความผิด แต่คราวนี้ในหมูไม่ได้มาจ้างในม้าแล้วครับไม่ได้มาจ้างแล้วแต่ในม้าเองเนี่ยแหละเป็นคนเสนอตัวครับ ในม้าเสนอตัวให้เลยว่า เดี๋ยวจะไปวิ่งเต้นผู้พิพากษาให้ก็คือไปเรียกเงินจากในหมูนี่แหละ ฮะในหมูก็มอบเงินให้ในม้าก็รับเงินมาอ้างว่าจะไปจูงใจผู้พิพากษาให้ แล้วถ้าเกิดว่า ในม้ายังไม่ได้ให้ก็คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไปจูงใจผู้พิพากษาจริงๆตั้งแต่แรกถามว่าอย่างเงี้ย ในหมูในม้า จะผิดฐานอะไรหรือไม่เห็นไหมเราก็มาดูในม้ากันก่อนสำหรับในม้า แน่นอนครับมันคือการอะไรอ่ะเรียกใช่ไหมเรียกเงินน่ะก็คืออะไร เรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดก็คือตัวเงินนั่นแหละเป็นการตอบแทนในการที่จะจูงใจตัวผู้พิพากษา ให้กระทำการ ด้วยวิธีที่มันไม่ถูกต้องก็ผิดเหมือนเดิมครับหนึ่งสี่สามแม้ว่าจะยังไม่ได้เอาเงินไปมอบให้ก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วเห็นไหมอันนี้เหมือนเดิมเลย และประเด็นก็คืออะไรเมื่อมันยังไม่ได้ให้เงิน ก็ยังไม่ผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการตามมาตราหนึ่งหกเจ็ดเพราะยังไม่ได้ลงมือกระทำความผิดเลย นะนี่คือในมุมของในม้า แล้วในหมูอ่ะ ในหมูอ่ะแน่นอนก็หลักเดิมเลยครับในหมูคือบุคคลที่ จ่ายเงินให้คนกลางใช่ไหมก็คือเป็นบุคคลที่เป็นองค์ประกอบความผิดดังนั้นมันไม่ใช่ตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุนในความผิดตามมาตราหนึ่งสี่สามครับ แล้วกรณีเนี้ยการที่ในหมูมอบเงินให้แก่ในม้ามันใช่การก่อให้ในม้ากระทำความผิดไหมมันใช่ผู้ใช้ไหมครับ มันไม่ใช่ผู้ใช้เห็นไหมเพราะเรื่องนี้อะไรในม้าเป็นคนเสนอตัวเอง ในม้าเป็นคนไปเรียกเงินเอง เห็นไหมในหมูไม่ได้ไปใช้นี่ไม่ได้ไปจ้างไม่ได้ไปก่อให้ในม้ากระทำความผิดแต่เป็นในม้าที่มาเสนอตัวเอง ดังนั้นในหมูจึงไม่ใช่ผู้ใช้ให้กระทำความผิดฐานให้สินบนด้วย แล้วต่อให้การที่ในหมูมอบเงินให้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานก็ตาม แต่เมื่อในม้ายังไม่ได้ลงมือกระทำความผิดฐานให้สินบนเลย ดังนั้นในหมูจึงไม่ผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนเห็นไหมการมอบเงินให้ เพื่อที่จะเอาไปให้ ให้สินบนเจ้าพนักงานเนี่ยเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกก็จริงแต่เมื่อสุดท้ายแล้วมันยังไม่ได้ไปให้สินบนเจ้าพนักงาน ในหมูซึ่งเป็นคนมอบเงินให้ก็เลยไม่เป็นผู้สนับสนุน โอเคไหม แล้วถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงอีกจากข้อเท็จจริงเดิมเปลี่ยนเป็นว่าในม้าเนี่ย ได้ไปให้ ไปเสนอให้เงินผู้พิพากษาจริงๆแต่ผู้พิพากษาไม่ยอมรับ เนี่ยถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ในม้า ในหมูจะผิดฐานอะไรเห็นไหมก็แน่นอนครับในม้าเมื่อรับเงินมา มันก็ผิดหนึ่งสี่สามอยู่แล้วแหละ นะเป็นการจูงใจเป็นการรับมาเพื่อเป็นการตอบแทนในการที่จะไปจูงใจผู้พิพากษา ใช่ไหมฮะแล้วพอมันไปเสนอปุ๊บมันก็จะไปผิดฐานอะไรอีก ให้สินบน เจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการตามมาตราหนึ่งหกเจ็ด เห็นไหมอันนี้เหมือนเดิมเลยประเด็นเดิมก็คือแม้ว่าผู้พิพากษาจะไม่ยอมรับเงินน่ะก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วทันทีที่ไปเสนอจะให้เลยทันทีที่ขอให้เลย นะก็เป็นความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานในตำแหน่งตุลาการเป็นความผิดสำเร็จแล้ว นะแล้วในหมูล่ะ ก็ในเมื่ออะไรครับในหมูเป็นคน มอบเงินให้ไง เป็นคนมอบเงินให้ในม้า ให้ในม้าเนี่ยไปให้สินบนเจ้าพนักงานเห็นไหมมันเป็นการอะไรครับมันไม่ใช่การก่อให้กระทำความผิดไม่ใช่ผู้ใช้แต่การมอบเงินให้เป็นการช่วยเหลือให้ความสะดวก เห็นไหมก่อนกระทำความผิดแล้วเมื่อต่อมาในม้าไปกระทำความผิดฐานให้สินบน ตุลาการจริงๆก็เลยเป็นความผิดอะไรครับเป็นผู้สนับสนุนในม้าในการกระทำความผิดฐานให้สินบนเจ้าพนักงานตามมาตราหนึ่งหกเจ็ดนั่นเอง เห็นไหมฮะนี่คือประเด็นทั้งหมดครับสำหรับวันนี้นะก็คือความผิดในกลุ่มสินบน นะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนให้คนกลางคนรับโอเคนะก็พยายามบิดข้อเท็จจริงให้ท่านเห็นในหลายๆมุม โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากประเด็นไว้เท่านี้นะส่วนในวันพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นในเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันต่อไปนะสำหรับวันนี้เอาเท่านี้ครับสวัสดีครับ